ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามห้าเจ็ดศูนย์ สามห้าเจ็ดสาม บทที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังจากที่เย่เฉินและไลชิงหว่าบอกลากันและกันทางโทรศัพท์เฉินซื่อไคก็ขับรถไปที่ประตูคฤหาสน์เทียงเซี่ยง หงหวู่และเว่ยเหลียงผู้จัดการทั่วไปของเจ้วนฟาร์มาเซลติคอลออกมาทักทายเขา เมื่อเห็นเย่เฉินเว่ยเหลียงก็รีบก้าวไปข้างหน้าอย่างเคารพ อาจารย์เย่ เย่เฉินคิดว่าเว่ยเหลียงมาเร็วขนาดนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูดว่า ทำไมคุณถึงมาที่นี่เร็วจัง เว่ยเหลียงรีบพูด คุณเฉินบอกว่าคุณมีธุระอะไรกับผมดังนั้นผมจึงมาที่นี่อย่างรวดเร็ว เย่เฉินพยักหน้าและยิ้ม ฉันจะคุยกับคุณเกี่ยวกับยาตัวใหม่ เข้าไปข้างในแล้วคุยกัน หงหวู่กล่าวอย่างรวดเร็ว อาจารย์เย่ห้องไดมอนด์พร้อมแล้วเชิญครับ เย่เฉินกล่าวว่า ไปกันเถอะ หลายคนมาที่ห้องไดมอนด์กับเย่เฉินหลังจากนั่งลงเย่เฉินก็ตรงไปที่หัวข้อและถามเว่ยเหลียงสถานการณ์ทางธุรกิจล่าสุดของเจ้วนฟาร์มาเซลติคอลเป็นอย่างไร เว่ยเหลียงไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้และกล่าวว่า อาจารย์เย่เจ้วนเว่ยซานของเรามียอดขายที่ดีมากและประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ตลาดของประเทศที่พัฒนาแล้วบางแห่งในยุโรปและอเมริกา ยอดขายรายเดือนทั่วโลกเกิน สองพัน ล้านหยวนและยังคงเพิ่มขึ้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับยอดขายประจำปีที่จะเกิน สามหมื่น ล้านหยวน เย่เฉินไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อได้ยินข้อมูลนี้ แทนเฉินซื่อไคถามด้วยความตกใจ แค่กับเจ้วนเว่ยซานยอดขายทั่วโลกในหนึ่งเดือนเกิน สองพัน ล้านหยวน เว่ยเหลียงยิ้มและกล่าวว่า คุณเฉินนี่เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสถานการณ์ในประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปและสหรัฐอเมริกา คุณต้องรู้ว่าเจ้วนเว่ยซานกระจัดกระจายไปต่างประเทศไม่ว่าสกุลเงินของประเทศใดราคาจริงจะเท่ากับอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐ มีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ หกร้อย หยวนหลังจากหักต้นทุนการผลิตภาษีศุลกากรและภาษีเงินได้นิติบุคคลและหักค่าใช้จ่ายช่องทางค่าประชาสัมพันธ์และค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์แล้ว กำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉินซื่อไคอดไม่ได้ที่จะอุทาน ถ้าทุกประเทศในยุโรปและอเมริกาชนะ จะเป็นไปได้ไหมที่จะเพิ่มเป็นสองเท่า ใช่ เว่ยเหลียงอธิบายว่า หลายประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกามีการอนุมัติที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับยานำเข้าจากต่างประเทศ เราจำเป็นต้องออกการทดลองทางเภสัชวิทยาและข้อมูลการทดลองทางคลินิกที่ค่อนข้างสมบูรณ์ และแม้แต่เภสัชศาสตร์ก็ต้องการให้เราให้รายละเอียดด้วย ข้อมูลสิ่งที่ลำบากที่สุดคือพวกเขาต้องการให้เราประกาศใบสั่งยา เรายังคงไกล่เกลี่ยกับหน่วยงานท้องถิ่น เย่เฉินกล่าวเบาๆ ใบสั่งยาของเจ้วนฟาร์มาเซลติคอลเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรั่วไหลออกไป พวกเขาไม่ต้องคิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เว่ยเหลียงกล่าวด้วยความเขินอายว่า แต่อาจารย์เย่ หากอีกฝ่ายยืนกรานหากเราไม่เห็นด้วยอีกฝ่ายก็จะไม่อนุมัติการขึ้นทะเบียนยาของเราในประเทศของตน เย่เฉินถามกลับ มีข้อยกเว้นพิเศษสำหรับนโยบายนี้หรือไม่ ใช่มี เว่ยเหลียงอธิบายว่า หากเป็นยาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโรคสำคัญที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง ก็อาจได้รับการอนุมัติเป็นพิเศษในบางกรณี แต่โดยทั่วไปเป็นยาสำหรับโรคมะเร็งและโรคหัวใจ โรคจะคล้ายกับกรณีรุนแรงเหล่านี้ที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง หรือสำหรับโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานที่ต้องใช้ยาเป็นเวลานานหากมียาเฉพาะในบริเวณเหล่านี้โดยทั่วไปจะเปิดช่องให้ยาเข้าก่อน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เว่ยเหลียงพูดอย่างเขินอาย แต่เจ้วนเว่ยซานของเราไม่สามารถเข้าถึงระดับของความเร่งด่วนนี้ได้ ท้ายที่สุดแล้วยารักษากระเพาะของเราเป็นประเภทปรับสภาพ มันเป็นมากกว่าที่จะแก้ปัญหาความรู้สึกไม่สบายท้องในระยะยาวหรือกะทันหันของผู้ป่วย อาการเหล่านี้ของอาหารไม่ย่อยไม่ใช่โรคร้ายแรง เย่เฉินพยักหน้าและถามเขาว่า ประเทศใดยังไม่เข้า บทที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เว่ยเหลียงกล่าวว่า ตลาดที่ไม่ได้เข้าสู่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดคือสหรัฐอเมริกา ข้อกำหนดของ ยู เอส เอฟ ดี เอ นั้นเข้มงวดเกินไปจริงๆ และกระบวนการก็ยุ่งยากมากดังนั้นจึงยากกว่าอย่างไรก็ตามเพื่อนบ้านทั้งสองของเขาคือแคนาดาและเม็กซิโกได้เข้ามาอย่างราบรื่น เนื่องจากสำหรับยุโรปที่ใหญ่ที่สุดที่ยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดคือเยอรมนีและสหราชอาณาจักร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เว่ยเหลียงก็ถอนหายใจ อันที่จริงสามประเทศคือสหรัฐสหราชอาณาจักรและเยอรมนีมีศักยภาพมาก นอกจากนี้การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสามประเทศนี้สูงมาก ดังนั้นคนของพวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะปวดท้อง ความต้องการยารักษาโรคกระเพาะทุกชนิดก็สูงที่สุดในโลกเช่นกัน หากเจ้วนเว่ยซานของเราสามารถเข้าไปข้างในได้ประเทศต่างๆฉันคาดว่ายอดขายประจำปีของเราจะเกิน สองร้อย ล้านกล่อง ในหมู่พวกเขาตลาดในประเทศมีประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านกล่องและส่วนที่เหลืออยู่ในตลาดต่างประเทศ ในกรณีนี้ยอดขายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนล้านหยวนและกำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าพันล้านหยวน เฉินซื่อไคอดไม่ได้ที่จะอุทาน ยาตัวเดียวขายได้หนึ่งร้อยพันล้านต่อปี มันน่ากลัวเกินไป เว่ยเหลียงรีบพูดขึ้นว่า นายเฉินไม่รู้ว่ายอดขายยาขายดีระดับโลกนั้นน่าทึ่งจริงๆในช่วงไม่กี่ปีมานี้แชมป์การขายยาระดับโลกมีทรัพย์สินเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์อเมริกาในสิบอันดับแรกต่ำสุดก็หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเช่นกัน ยาที่มีชื่อเสียงระดับโลกเหล่านั้นนำออกมาเพียงตัวเดียวและยอดขายต่อปีก็มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เว่ยเหลียงกล่าวเสริมว่า ยารักษาโรคทางเดินอาหารในประเทศของเราเพียงอย่างเดียวมีราคามากกว่า ห้าหมื่น ล้านหยวนต่อปีเมื่อรวมกับราคายาที่ค่อนข้างต่ำในประเทศของเรา ยอดขายประจำปีของยาทางเดินอาหารทั่วโลกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ล้านหยวน และเจ้อวนเว่ยซานของเรานั้นดีที่สุดและราคาขายในต่างประเทศนั้นสูงมาก ดังนั้นในการคำนวณนี้ตราบใดที่มันสามารถเข้าสู่โลกได้ การขายหนึ่งร้อยพันล้านหยวนต่อปีก็ไม่ใช่เรื่องยาก หงหวู่ถอนหายใจอย่างอดไม่ได้ ไม่น่าแปลกใจที่อุตสาหกรรมยาจะทำกำไรได้มากที่สุด ความสามารถด้านรายได้นี้อาจตามเครื่องการพิมพ์เงินไม่ทัน เฉินซื่อไคหัวเราะและพูดว่า หงหวู่อุตสาหกรรมยาต้องทำเงินเพื่อกระตุ้นให้ บริษัทยาพัฒนายาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องรู้ว่าอายุขัยเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงสองสามทศวรรษที่ผ่านมาส่วนใหญ่ อันที่จริงยาเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากยาพิเศษหลายชนิด ใช่ เว่ยเหลียงก็เห็นด้วย การปรับปรุงมาตรฐานทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อายุขัยยืนยาวขึ้นอย่างมาก โรคต่างๆป่วยระยะสุดท้ายเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ยาแผนปัจจุบันค่อยๆเอาชนะโรคเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการรักษาทางการแพทย์หรือการวิจัยและพัฒนายาพวกเขาก็มีส่วนสนับสนุนอย่างมาก นี่คือกุญแจสำคัญว่าทำไมฉันถึงมีความหลงใหลอย่างมากในอุตสาหกรรมยา หงหวู่ก็แทรกแซงด้านข้าง โอ้ใช่ฉันได้ยินมาว่ามะเร็งจะเอาชนะได้ในขณะนี้ เว่ยเหลียงส่ายหัวและยิ้ม มีเพียงการรักษาใหม่ๆบางอย่างรวมถึงการบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันและเซลล์บำบัดล่าสุด แต่ก็ยังห่างไกลจากความสำเร็จเมื่อไหร่ที่การรักษามะเร็งจะง่ายเหมือนการรักษาโรคติดเชื้อทั่วไปนะ เรียกว่าพิชิตอย่างสมบูรณ์ หงหวู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่าด้วยความเร็วของการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ในขณะนี้ การต่อสู้กับโรคมะเร็งควรจะรวดเร็วเช่นกัน เว่ยเหลียงพูดอย่างเคร่งขรึมว่า จริงๆ แล้วผมเองไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการต่อสู้กับโรคมะเร็งมากนัก อย่างไรก็ตามผมคิดว่าด้วยการใช้ยาพิเศษและยาที่กำหนดเป้าหมาย มะเร็งจะค่อยๆกลายเป็นโรคเรื้อรังเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถอยู่ร่วมกับมะเร็งได้มาช้านานซึ่งจะเป็นแนวทางการรักษาต่อไปในอนาคต ทิศทางทั่วไปของโรคมะเร็ง เว่ยเหลียงกล่าวด้วยแววตาปรารถนา ลองคิดดูถ้าอนาคตรักษามะเร็งได้ตอนนี้รักษาได้เหมือนเบาหวานตราบใดที่ผู้ป่วยยังรักษาด้วยยาอยู่ ก็มีเวลาเอาชีวิตรอดค่อนข้างนาน รับรองได้เลยว่าเป็นมนุษย์อยู่แล้ว ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในด้านการแพทย์ หลังจากพูดเว่ยเหลียงก็พูดต่อไปว่า หากบริษัทยาใดสามารถพัฒนายาพิเศษดังกล่าวได้ไม่ว่าในประเทศใดก็จะกลายเป็นบริษัทที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รักมากที่สุดในหมู่ประชาชน เย่เฉินได้ยินเรื่องนี้และถามเขาด้วยความสงสัย เว่ยเหลียงถ้าบริษัทใดสามารถผลิตยาพิเศษเช่นนี้ได้จริง ประเทศเหล่านั้นจะยังมีข้อกำหนดมากมายสำหรับการขายยาขาเข้าหรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามของเย่เฉินเว่ยเหลียงก็พูดอย่างไม่ลังเลว่า อาจารย์เย่ถ้าใครสามารถพัฒนายาดังกล่าวได้ฉันเกรงว่าทุกประเทศในโลกนี้จะเชิญผลิตภัณฑ์ของผู้นั้นมาขายในประเทศของตนอย่างแน่นอน หลังจากหยุดชั่วคราวเว่ยเหลียงก็พูดอีกครั้งว่า นอกจากนี้หากกำลังการผลิตของยานี้ไม่เพียงพอที่จะรองรับความต้องการทั่วโลก ผมก็เชื่อว่าหลายประเทศอาจต่อสู้เพื่อโควต้ายาด้วยซ้ำ บทที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อได้ยินคำพูดของเว่ยเหลียงหงหวู่ก็ถอนหายใจออกมาอย่างอดไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งสามารถเอาชนะมะเร็งได้จริงๆมันจะเป็นข่าวประเสริฐสำหรับมวลมนุษยชาติอย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หงหวู่พูดด้วยใบหน้าเศร้าๆ เฮ้ย แม่ของฉันเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในตอนนั้น ฉันพาเธอไปทุกที่เพื่อขอคำแนะนำจากแพทย์ แต่เธอก็ยังอยู่ได้ไม่ถึงสองปี ในที่สุดเธอประสบเคราะห์กรรมในช่วงหกเดือนนั้นมากกว่าที่เธอเคยทนมาทั้งชีวิต ถ้าเธอทิ้งตอนนี้เธออาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสักสองสามปี เว่ยเหลียงกล่าวว่า ใช่ความเร็วขององค์การพัฒนาทางการแพทย์ยังคงเร็วมาก มีวิธีการรักษามากขึ้นเรื่อยๆ และมีตัวเลือกการรักษาสำหรับผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามเว่ยเหลียงเปลี่ยนใจและกล่าวว่า อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีการรักษาที่ทันสมัยโดยทั่วไปมีราคาแพงมาก ตัวอย่างเช่นโปรแกรมเซลล์บำบัดล่าสุดตอนนี้มีค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสน เหรียญสหรัฐต่อการรักษาและไม่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายประจำปีของยาทั่วโลกในด้านเนื้องอกวิทยาเพียงอย่างเดียวมีมูลค่ามากกว่า สองแสน ล้านดอลลาร์นี่เป็นเพียงยาและไม่รวมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากวิธีการรักษาอื่นๆเช่นการผ่าตัดรังสีรักษาและการบำบัดด้วยการแทรกแซง หงหวู่ถอนหายใจ เฮ้ยในโลกนี้คนธรรมดาทำงานหนักมากเพื่อหาเงินมาทั้งชีวิต และพวกเขามีส่วนทำให้ป่วยหนัก เฉินซื่อไคพูดอย่างจริงจัง หงหวู่คุณพูดแบบนั้นไม่ได้การใช้เงินเพื่อรักษาโรคคือการใช้เงินเพื่อชีวิต อย่างที่พูดเงินมีค่าและชีวิตก็แพงกว่า เย่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยและไม่พูดอะไร สิ่งที่เว่ยเหลียงพูดในตอนนี้ทำให้เขามีแรงบันดาลใจ อันที่จริงกฎหลายข้อดูเหมือนจะไม่แตกหักแต่ตราบใดที่น้ำหนักที่ปลายอีกด้านของเครื่องชั่งหนักเพียงพอ กฎก็จะเปลี่ยนไป หากมันสามารถพัฒนายาเฉพาะสำหรับการรักษามะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมเกรงว่าทุกประเทศในโลกจะไม่ลังเลที่จะนำยานี้เข้าสู่ตลาดในประเทศ อย่างไรก็ตามแม้ใน คัมภีร์สวรรค์เก้าเซียน ก็ไม่มีใบสั่งยาธรรมดาที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้อย่างแท้จริง กล่าวอีกนัยหนึ่งถ้าคุณต้องการรักษามะเร็งอย่างน้อยคุณต้องใช้ยาที่มีระดับของยาซันเชอจีอุกซินพิว การต้องการพึ่งพายาสมุนไพรจีนทั่วไปเพื่อรักษามะเร็งให้หายขาดนั้นเป็นเพียงความฝัน ยาซันเชอจีอุกซินพิวได้ก้าวข้ามขอบเขตของยาสิทธิบัตรจีนทั่วไป เนื่องจากไม่สามารถผลิตได้ตราบเท่าที่ยาเตรียมตามใบสั่งแพทย์ หากคุณต้องการปรับแต่งเม็ดยาชนิดนี้ คุณต้องใช้ออร่าเป็นสื่อและใช้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุที่บันทึกไว้ใน คัมภีร์สวรรค์เก้าเซียน เพื่อดับสาระสำคัญของยาทีละน้อย แล้วจึงใช้ออร่าเพื่อระเหิดเพิ่มเติมและเปลี่ยนสาระสำคัญของวัสดุยา และในที่สุดก็ควบแน่นเป็นยาเม็ด หากขาดออร่าสรรพคุณทางยาอาจไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในยาอายุวัฒนะชนิดนี้ความสำคัญของออร่ามีความสำคัญมากกว่าตัวยาเอง นอกจากนี้ยังหมายความด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นยาบำรุงหัวใจสลายเลือดหรือยาฟื้นฟู ตราบใดที่เป็นยาที่ต้องมีการปรับแต่งออร่า มันก็ไม่สามารถผลิตเป็นจำนวนมากในสายการผลิต แม้ว่าเย่เฉินไม่ได้ทำอะไรเลยตลอดทั้งวันและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปรับแต่ง Blood Dispersing Blood และ Heart Saving Pill เขาอาจจะสามารถผลิตได้หลายร้อยชิ้นในหนึ่งวัน ดังนั้นเย่เฉินไม่มีความสามารถในการปล่อยให้เจ้อวนฟาร์มาเซลติคอลผลิตยานี้เป็นชุด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็รู้สึกเสียใจไม่ได้ การผลิตยาเป็นไปตามธรรมชาติเพื่อจุดประสงค์ในการทำเงิน แต่ยังเพื่อประโยชน์ของสังคมด้วย บทที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หากมีวิธีใดในอนาคตที่จะนำเม็ดยาซันเชอร์เซฟฮาร์ทพิลมาสู่สายการผลิตและดำเนินการผลิตในปริมาณมาก เป็นไปได้จริงๆที่จะตระหนักถึงวิสัยทัศน์ที่เว่ยเหลียงในตอนนี้ อย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ถือเป็นความปรารถนาดีเท่านั้น หากอยากทราบจริงๆก็กลัวจะต้องดูว่าจะมีโอกาสดีขึ้นอีกในอนาคตหรือไม่ อย่างไรก็ตามทันใดนั้นเย่เฉินก็คิดว่าผลของยาซันเชอจีอุกซินพิวนั้นแข็งแกร่งมากตราบใดที่ผู้คนยังมีลมหายใจยานี้จะสามารถช่วยชีวิตได้อย่างแน่นอน อาการบาดเจ็บและความเจ็บป่วยส่วนใหญ่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ในกรณีนี้ทางที่ดีควรเจือจางส่วนผสมเพื่อทำยาเฉพาะที่สามารถควบคุมมะเร็งได้ทันที หากผู้ป่วยเนื้องอกกินเข้าไปก็จะสามารถยับยั้งการพัฒนาของเนื้องอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารต่อเนื่องในระยะยาวไม่เพียงแต่ยับยั้งการพัฒนาของเนื้องอกเท่านั้นแต่ยังสามารถทำให้เนื้องอกมีขนาดเล็กลงอย่างช้าๆเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาวอย่างมั่นคง ยาชนิดนี้มีข้อดีหลายประการเมื่อเทียบกับยาเป้าหมายของแพทย์แผนตะวันตก อย่างแรกมียากำหนดเป้าหมายหลายประเภทมากเกินไป และยาเป้าหมายหนึ่งชนิดส่วนใหญ่สามารถรักษามะเร็งได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้น การใช้ยาบรรเทาเลือดแบบเจือจาง มะเร็งเกือบทุกชนิดสามารถรักษาได้ แม้แต่โรคอื่นๆก็มีประสิทธิภาพเช่นกัน ประการที่สองยาที่เป็นเป้าหมายจะพัฒนาการดื้อยาอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาพัฒนาความต้านทานพวกเขาจะสูญเสียผลการรักษาอย่างไรก็ตามส่วนประกอบของยาซันเชอจีอุกซินพิวจะไม่มีวันเกิดการดื้อยา กล่าวอีกนัยหนึ่งหากผู้ป่วยโรคมะเร็งสามารถรับประทานต่อไปได้ ไม่เพียงแต่พวกเขาจะหวังว่าจะได้รับการรักษาให้หายขาด แม้ว่าจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ พวกเขายังสามารถบรรลุถึงการรอดชีวิตที่เป็นมะเร็งในระยะยาวตามที่เว่ยเหลียงกล่าวไว้ หากการคำนวณขึ้นอยู่กับวิธีการรับประทานหนึ่งเม็ดต่อวันสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง แม้แต่ยาเม็ดเดียวก็ยังมียาเม็ดซันเชอจีอุกซินพิวเพียงหนึ่งในพันเท่านั้นก็จะต้องมีประสิทธิภาพเพียงพอ ดังนั้นเขาจึงพูดกับเว่ยเหลียงทันที ฉันมีใบสั่งยาที่สามารถควบคุมโรคมะเร็งได้ แต่ต้องเพิ่มใบสั่งยานี้เป็นยาดังนั้นกำลังการผลิตจึงอาจจำกัดมากหลังจากที่ฉันทำแล้วคุณส่งตัวอย่างไปยังสหรัฐอเมริกาและมอบให้กับแผนกที่เกี่ยวข้องและแจ้งกับพวกเขาว่านี่เป็นยารักษามะเร็งที่เรากำลังพัฒนาและจะออกวางตลาดอย่างเต็มที่หากเขาไม่เร่งอนุมัติของเจ้อวนเว่ยซานของเราก่อนแล้วยาทั้งหมดในอนาคตจะละทิ้งตลาดสหรัฐ ทำให้พวกเขาหวาดกลัวและปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเอง เมื่อเว่ยเหลียงได้ยินว่ามันเป็นยาเม็ดสำหรับสลายเลือดและช่วยรักษาหัวใจ เขารู้ทันทีว่ามันเป็นยาวิเศษที่ ฉินกัง หวังเจิ้งกัง ซ่งว่านถิง ซือเทียนฉีและหงหวู่เคยได้รับมาก่อน ตอนนี้เมื่อเขาได้ยินว่าเย่เฉินต้องการใช้ยาวิเศษนี้เพื่อทำยารักษาโรคมะเร็งชนิดพิเศษเพื่อทำให้คนอเมริกันหวาดกลัว เขาเข้าใจเจตนาของเย่เฉินทันที เขารีบถามเย่เฉินว่า อาจารย์เย่คุณจะเรียกยานี้ว่าอะไรดีแม้จะเป็นเพียงตัวอย่างผมต้องขอให้ใครสักคนออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ เพื่อที่ความน่าเชื่อถือจะสูงขึ้น เย่เฉินพยักหน้าและยิ้ม เมื่อยานี้ถูกนำออกมามันจะมีผลในการฟื้นฟูชีวิตใหม่สำหรับคนธรรมดาอย่างแน่นอน เรียกมันว่าเจ้อวนไซเซาพิว เจ้อวนไซเซาพิว เว่ยเหลียงไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้และกล่าวว่า อาจารย์เย่ฉันจะจัดทีมออกแบบสำหรับบรรจุภัณฑ์ทันทีหลังจากที่ฉันกลับไป เย่เฉินกล่าวว่า ฉันจะทำยาเม็ดกลมแข็งที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตร คุณออกแบบมันเป็นกล่องละเจ็ดเม็ด และหนึ่งกล่องเท่ากับจำนวนหนึ่งสัปดาห์พอดี ตกลง เว่ยเหลียงพูดอย่างเร่งรีบ สองสามวันนี้ฉันจะทำตัวอย่างให้คุณ ตกลง เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันเดาว่าฉันสามารถรับยานี้ได้มากที่สุดสองสามพันกล่อง ยกเว้นส่วนเล็กๆของมันเพื่อให้คุณกระตุ้นและกระตุ้นแผนกที่เกี่ยวข้องของประเทศตะวันตกเหล่านั้น การพักผ่อนขึ้นอยู่กับในเวลานั้นให้ผู้ป่วยหนักที่มีครอบครัวยากขึ้นในประเทศจีนคุณสามารถจัดกิจกรรมบริจาคยาฟรีสำหรับเจ้อวนไซเซาพิวภายนอกสามารถพูดได้ว่านี่คือผลการวิจัยล่าสุดของเรา สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มชื่อเสียงของเจ้อวนฟาร์มาเซลติคอล เว่ยเหลียงถามว่า อาจารย์เย่คุณจำเป็นต้องยื่นขอจดสิทธิบัตรสำหรับการกำหนดสูตรของเจ้อวนไซซาวพิวหรือไม่ฉันกลัวว่าประเทศตะวันตกและบริษัทยาจะหาวิธีในการหาส่วนผสมโดยเร็วที่สุด ถ้าไม่จดสิทธิบัตรอาจมีความเสี่ยงในอนาคต เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ตกลงฉันจะให้ใบสั่งยาแก่คุณในเวลานั้น และคุณจะต้องจดทะเบียนสิทธิบัตรสำหรับใบสั่งยาล่วงหน้า ทันทีหลังจากนั้นเย่เฉินพูดกับเว่ยเหลียง นอกจากยาเจ้อวนไซซาวพิวนี้แล้วฉันมีใบสั่งยาแบบใหม่ที่สามารถผลิตในปริมาณมากและสามารถปกป้องตับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันจะให้ใบสั่งยาแก่คุณคุณต้องไปลงทะเบียนสิทธิบัตรชื่อยาคือเจ้อวนฮะกันเปียน เว่ยเหลียงพูดด้วยความประหลาดใจ อาจารย์เย่ยาเม็ดปกป้องตับนี้ควรจะเป็นอย่างที่คุณพูดก่อนหน้านี้ ใบสั่งยาที่เน้นไปที่การบำรุงตับและปกป้องตับใช่ไหม ใช่ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ถ้าคุณต้องการในปริมาณมากคุณต้องทำยาอนุรักษ์ชนิดนี้มีลักษณะกึ่งการรักษากึ่งสุขภาพดี และผู้ชมก็ใหญ่ขึ้นเช่นกันท้องข้างเดียวผงและยาเม็ดป้องกันตับหนึ่งเม็ดเป็นส่วนผสมของสองอย่างนี้จำเป็นสำหรับคนปัจจุบันมันคือส่วนผสมของยาจำเป็นที่บ้านแน่นอน